สวัสดีครับผมมาอยู่กับเกมที่อะไรเนี่ย Walk of Life
เปิดแล้วนะคีย์บอร์ดอ่ะ
ชีวิตติดหน่วง
คือตอนนี้ทุกคนขยับคีย์บอร์ดได้
Can control can
หรือว่ามันต้องเข้าเกมก่อนวะ
move
เออไหนวะ
mouse
Walk of Life บูเชิญมาใหม่หน่อยดิ
Fit mouse movement ชื่อ
เออหรือมันต้องเข้าเกมก่อนบ้ามันถึงจะคุมเมาส์ได้อ่ะ
บูเข้าเกมมาก่อน
ไม่อันนี้มันแลน
เฮ้ยกูเข้านานแล้วมึงอะ
อะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
ไม่ ในลิงก์ในลิงก์ในลิงก์
ในลิงก์อ่ะ
อ๋อ กูอยู่ไหมน่า
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยจับใจความไม่ได้เลยเปิดไลฟ์มา
อะไรกัน
ถ้าทำไมมันย้อนกลับมา
เกมมันเข้านานแล้วไอ้อารมณ์เสียครับ
ทำไมมันย้อนกลับมาที่เดิมอ่ะทำไมมันเล่นไม่ได้อ่ะ
ไหนอาจจะบังลองเข้าใหม่
ทำไมแล้วเล่นแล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 น
อะไรแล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 
แลนสี่คน
ยืนยันยืนยันสี่คนมาเล่น
อะไรอันนี้คืออะไร
แบบ มาตรฐานแบบเลือกได้เหมาะ
มาตรฐาน เหมาะ
แบบยาว
แบบยาว
แบบยาวดิ
แบบยาวยาว
แบบยาวยาวเอ้ามันไม่มีมาราธอนว่ะ
มาราธอน มาราธอน
ไม่มีมาราธอนเนี่ย
น่าจะ50
ยาว
มาราธอนนะ 50
แหละ
ยาวไหม
ไปแล้ว
แบบไหมฮะเออเอานี่แหละไป
เรา50 เลยเหรอเราเพิ่งได้เล่นเลยนะ
มาราธอน
ไม่ก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยเอาอะไร
เฮ้ยก็นั่นแหละ
ก็ไป
ขนาดนั้น
ควรจับเวลา30 วิเออ
มัน
เอ้ยไม่ต้องหรอกเอา
ไม่
เอา
เราเลือก
จำกัดกัน
เออไม่จำกัดไปก่อนเพราะมันมีอะไรใหม่หมด
อันนี้ก่อน
เฮ้ย
เลยซุป ไม่ทำไมไปควบคุมเมาส์ไม่ได้
ใครกดอ่ะ
นี่ไงมันต้องเลือกทีละคนเนี่ย player one น่ะใครเป็น
อ่ะ
player one โอ๊ย
บาบูต้อง
ไอ้บูมเปิดเมาส์อะไรกูอย่างเนี้ย
ให้ control แป้นพิมพ์ก่อน
ไม่เปิดแล้วแต่ว่ามันขยับกันไม่ได้อะ
เปิดแล้ว
บาบูปล่อย
ลองดูปล่อยเปิดไม่พิมพ์
ก็เลยจะไปเล่นคีย์บอร์ดแทน
อ้าวไอ้เมธเปิดไม่ได้ว่ะ
อ้าว
นั่น
นั่นแหละ
ก็เลยไปเล่นคีย์บอร์ดแทน
ปล่อยไม่เปิดไม่ได้คนเดียวอ่ะ
เอ้าแล้วเล่นไงอะ
เล่นเล่นคีย์บอร์ดแทน
แม้แต่คีย์บอร์ดก็กดไม่ติด
ไปกันซะ
อ้าวเตะกูอีก
อ้าวเราเข้าใหม่เข้าใหม่
โหดร้ายเลย
เข้าใหม่เข้าใหม่
มันมีลิงก์อยู่อ่ะ
Shopee เลย
อ่ะเปิด
โชกี้เลย สวัสดีฮะสำหรับใครที่อยู่แล้วมีความรู้ด้านการใช้ Remote Play นะบอกผมหน่อยผมทำไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
เออ นี่รีโมทเพลย์มีปัญหานะครับผม
Remote Play ค่อนข้างมีปัญหา
อ้าวทำไมมัน ย้อนกลับมาที่เดิมอีกแล้วอะใครกดเลย
Friend list บูนยืน stream
กดเริ่มเกมนะครับบังอยากรู้ว่าข้าง
อุ้ย
อุ้ยเล่น
ในเกม
มันเล่นได้6 คนเลยเหรอ
ได้หกคนเลยเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย
จริงเล่นได้6คนนี่ไง
อ้าวแล้วมันเกมยอดฮิตแล้วล่ะทีเนี้ยบูเปิดเมาส์กูหน่อยดิ
เฮ้ย
ชี้ยไอ้นี่มันกูชัด
บ้า
อ่ะเรา
เอาบู
ๆนี่ไง
กดเริ่มเกม
กดอะไรไม่ติดเลยกูกดอะไรไม่ติดเลยอ๋อนี่เฮ้ยเอานี่ไง
player one เฮ้ยแต่งตัวละครเป็นนกพิราบ อ๋อ โอเคทุกคนใช้คีย์บอร์ดได้ใช่ไหม
อ๋อใช้เป็น คีย์บอร์ดได้มึงเลือกตัวให้หน่อย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวลองกดเริ่มเกมก่อนเลย จะได้ test ดูว่า
เราเป็น
ใครกดออกแล้ว <laughs> อ๋อโอเค
เออถ้า คือบางเอบาง เราเป็นสี่คนไงนะใจเย็น
<laughs>
ลอง
ก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ปรับ
ใจเย็นๆนะเรา
โอเค
เอออย่างงี้ก็คุ้มกับ400 บาท
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
เออเล่นแบบยาวๆยาวเหรอ หมดปกติมีหมดอะไรหมดยากด้วย
test test ก่อนไหมจะ test
หมด
ยาก
ก่อนไหม
ยากดิรออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะอ๋อยากน่าจะเป็น
จะ
ใส่กันได้ไง
เอาปกติปกติก่อนปกติก่อน
ก็ได้ อ้าว
ปกติ test ก่อน test ก่อน
หมดยาก
แข่งขันไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยออกได้
เราต้องใช่ดิเพราะว่า
คอมเพนแข่งขันมันก็คือไอ้นี่แข่งขันมัน
เรา
competitive อะ
คือไอ้ที่เสกได้
ใช่เหรอ
ใช่ competitive
ไม่ใช่หมด
จะได้รู้ทุกฟังก์ชันของเกมไหมอ่ะ
มันจะเป็นแบบ
player one ใครเป็น player one
ไม่อยากเป็นไปได้วันอ่ะเพราะว่าจะได้ดูคนอื่นได้
อยากเป็น Demon One อ่ะ
เดี๋ยวกูเปิดไอ้นี่ให้เมฆก่อนเฮ้ยไอ้เมฆมาแล้วว่ะไอ้เมฆขยับไอ้เมฆลอง
ขยับมาไม่ได้
แต่มองไม่ได้อยู่ดี
แต่ขยับเป็นพิมพ์ได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวปรับแต่งไปทีละนิดเดี๋ยวกูบอกให้ใครเป็น player one
ผมแล้วกันผมเอาเอล
เนี่ยเหรอ
อุ้ยมันน่ารักจังวะอยากเป็นเอลด้วย
เฮ้ยมันมีตัวละครแบบ อันนี้ด้วยวะ
ตั้งเป็นสัตว์เอาตั้งชื่อเลยดิหมูอ่ะมันมีตั้งชื่อได้
เอาตั้งชื่อได้ด้วยเหรอ
ผมเอา
ตั้งชื่อได้
มันมี
อ๋อหมีหมีหมี
ตั้งชื่อได้ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
ชีดระบบมันดีขึ้นว่ะ
ข้างล่างข้างล่างเออเป็นสัต
เป็นอะไร
ซัสซี่อ่ะ
เอานี่ก็พิมพ์ได้นี่พิมพ์เลยเก
เอ้ยพิมพ์ได้เหรอ
อะไรวะเกอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดดิ
แล้วเติมเอส
พิมพ์ให้เองเออ
เฮ้ย โอเค
ไม่เสร็จสักที
เสร็จแล้วบู อ่ะไปอ่ะกูคนที่สองก็ได้อ่ะเสียสละให้
โอเค คนที่สอง
กูขอเป็นนกพิราบ
เฮ้ยมีหมีด้วยบรุษ
เฮ้ย
เอาหมีเอาหมีเอาหมีหมี
<laughs> หมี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 
เฮ้ยเฮ้ยผมจองหมีผมจองหมีผม
งั้น
อ้าว
จองหมี
มาพิราบโอเค
มีคนจองแล้ว
กูจะพิมพ์กูจะพิมพ์
เอ้ยอยากได้หินวะ
ฮะ
อ่ะ
เอาหมี
มีคน
หมีด้วยบรุษ
หินได้ไหม
คือเฮียเราดิ
เฮ้ยอะไรดิ
นาโอยะอะไรอะ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหเข้าใจสุดละ โอ้โห เอาเลยจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เลย เออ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 เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
อ่าพอจะได้เล่นจะได้เล่น
พิมพ์
โอเค เดี๋ยวนะ เออ
ทั้งวันเนอะวันเนี้ย
โอเค
โอเค
ต่อไปก็
ไอ้แม่เป็นนกพิราบโง่ๆว่ะ
ใช่กูเป็นนกกูต้องพอใจเปล่า
ผมเอาหินแล้วผมเป็นหินแล้ว
หินเออ
เออลืมเปิดจอเลยเขาก็มองไม่เห็นอะไรกันนะ เออ
ไม่ได้เปิดเกมเหรอ
เปิดเกมแต่ว่ามันเอ๊ะมัน stream ได้วะอ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เนี่ย Play Together Remote Game built on the อ๋อ
โอเค กูต้องเป็นคนนี้อยู่แล้ว
โหแย่ละ
มันต้องซื้อเกมถึงจะอันนี้มา
ใช่ไม่เป็นไรมันมี stream ทั้งจออยู่ แต่ก็ความลับถูกเปิดเผย
นี่แต่มันดีมากเลยพอมีตั้งชื่ออะไรเงี้ย
ปุ๊บปุ๊บ เอ้า
อ้าว
เฮ้ยแปลกๆขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคได้ละอ่ะ
โอเค
โอเคเริ่มเกมเลยนะ
ไป let's go let's go
ต้องเป็นแบบนี้อ่ะไปเอ้าไม่ต้องเลือกอาชีพเหรอเมื่อก่อนมันมี
เอ้ามันต้องมีเลือกอาชีพด้วยเหรอ
เออมันมี
อะไรมีอาชีพอะไร
อ๋อมันได้อยู่ในเกมนะอยู่ในเกม
อยู่ในเกมนี่อาชีพ
เฮ้ยทำไมเสียง
อะไรของมึงเนี่ย
กูไม่มีเลยอ่ะอันนี้คือปิดเสียงไว้อยู่เหรอ
เออเสียงเกมไม่มีเลย
อยากเล่นอโบอ่ะนี่ทีนี้มาบอกอยากเล่นตอนนี้เกมมันเล่นได้ 6 คนถ้าจะเล่นก็เข้ามาเลยแค่นั้นแหละ
โอ้เอ้าแล้วใครเลือกไปเลยอ่ะ อย่าเพิ่งเลือกดิกดมั่วเลยใครอ่ะ
เลือกอะไรใครเลือกอะไร
เมื่อกี้ไอ้ซุปกลาย
เอ้า
อันนี้ใคร
เป็นคนแก่ไปแล้วซุปกลายเป็นคนแก่
เอ้า ผู้อาวุโส
<laughs>
เอ้ย ออกไปจากสนาม
อันนี้คืออะไรอ๋อ
เล่นไหมถ้าตอนเล่น
หญ้าฉันเดี๋ยว
เอา
นะเปิด
นี้
ใหม่เอา
ให้เล่น
คือ
ใหม่เอาใหม่
เลยตอนเนี้ย
ไม่
ทำอะไรก็
เอาใหม่เอาใหม่เอาเลยเอาเลย
คือแต่ละการใช้ชีวิต
ค่อยๆระวังแข้งขา
เพราะมันเล่นได้หกคน
ของตัวเราอ่ะมันต้องเลือก
เฮ้ย อ่ะอ่านก่อน
ทางแล้ว
โลใช่ป่ะ
อ่ะลองอ่านก่อนก็ได้
ค่อย
แล้วโลแบบ
เพราะไอ้ซุปเลือกผิดไปแล้ว
แต่ละคนใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแต่ว่าสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ถูกต้องป่ะ
ซื้อหมดทุกสิ่ง
ซื้อหมดทุกสิ่งใช้คูปองเพิ่ม
เอา เริ่มใหม่ได้ไหม
ไม่แต่มันก็ขยับแป้นพิมพ์ไม่ได้อะ
อ่ะได้ได้ได้ไหม
เลือกกันไปก่อนเลือกไปก่อนเลือกไปก่อนเพื่อที่จะออก
ได้มันพิมพ์ไปขยับได้อ่ะซุปลองกดดู
ไม่ได้
ได้แต่บูมันใช้เมาส์อยู่ไง
อ่ะบงบลองไม่ใช้เมาส์อ่ะ
อ่ะไม่อันนี้กูเลือกให้เดี๋ยวกูขยับคีย์บอร์ดเนี่ยกูขยับได้
เนี่ยขยับได้
ไม่แต่เขาขยับไม่ได้ไง
ขยับได้อ่ะเราสู้คนกดคนเดียว
อ่ะ
เนี่ยได้แต่ไอ้บูใช้เมาส์อยู่มันเลยไม่ได้
ได้ อ๋อ
ก็คือบูตัดเมาส์ตัวเองออกไปมึงต้องใช้แป้นพิมพ์เหมือนกันทุกคนแบบความเท่าเทียม
ไปมา แล้วก็แป้นพิมพ์เหมือนกัน
มันไม่มีตัวเลือกให้กดอะดิ
อ๋อจบแล้วเข้าใจวะ
อ่ะกดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อน
เฮ้ยเอ้าผมจะกด
ไม่อ่านนะไม่อ่านก่อนดิ
ไม่เมื่อกี้มันใช้แป้นพิมพ์กดได้
ก็ไอ้ซุปมันกดไปผิดไม่ใช่เหรอจะเริ่ม
อ้าว
เออใช่ไอ้ซุปกลายเป็นคนแก่
ใหม่ไง
ใช่ผมก็เป็นคนแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเลิกกดนะพี่ <laughs> มึงเลิกกดนาที
เออมันรู้แหละ
อ้าวทำไมเป็นกู
เอาก็มันเป็นคนกดอ่ะ
เฮ้ยสนุกจริงๆสนุกจริง
โอ้ย กูว่าวันนี้ นินาไปไหน
ๆนี่นาไปไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนเขาจะอยู่ น่าจะกิน ยำวุ้นเส้นอยู่ดิ
อ๋อ
โอ้ย
แบบยาวยาวยาว
อันนี้คืออะไรแผนที่โอ้มันมีให้
ยาวยาว
แผนที่เฮ้ยมีแผนที่โอ้โหยังไม่มายังไม่มายังมีอันเดียวอยู่
เลือกแผนที่อ๋อ มีอันเดียวมีอันเดียวมีอันเดียว ยังไม่มายังไม่มา
แคลิฟอร์เนีย
เอ้ยปกปรับเป็นยากสุดดิอันนี้คืออะไรอยากรู้
แคลิโคเนีย
อ๋อน่าจะเป็นการสุ่มความบัดซบ
ชีวิตมันจะ
คาลิฟอร์เนีย
โอ้เราก็ไม่ระดับพวกเราแล้วบู
แบบปกติไปก่อนแล้วกัน
เราต้องรับสิ่งที่แรงที่สุดก่อนไง
เออเออเอายากไปเลยไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เราทดลองดูไงว่ายากยากสุดมันเป็นยังไง
เออ เราต้อง รับสิ่งที่แรงที่สุดเออ
เอางั้นเลยเหรอ
แล้ว
เราจะได้รู้เรา
เออเราต้อง
นาพร้อมปะล่ะนาพร้อมไปเจอปะล่ะ
เพราะว่า
แบบเกิดขึ้นมาแล้วก็ชุดขาดตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ย
ว่ายังไงเราก็ไม่น่ายังตีกันไม่เป็นหรอกตอนนี้
ไม่รู้ก็ยังไม่รู้อะไรเลยแต่ก็เล่นได้
เออ
ได้เออ
เล่นได้เพราะเราไม่รู้อะไรเลย
ไม่เป็นไร เรา รู้สึกถึงความเจ็บปวดแล้วเราค่อยว่ากัน
โอ้เราเจอวอฮามมาแล้วมีอะไรเจ็บปวดกับวอฮามอีกไหม
อ่ะผมเปลี่ยนตัวผมเอ้ย เอา
เออเลือกไอ้ซุปเลือกเองเนี่ย
เรื่องไหน
อ่ะแล้วกดแท็บปะ
เอ้ยทำไมมันเลือกขวาไม่ได้อะ
แล้วเปลี่ยนชื่อยังไง
ต้องกดข้างล่างเปลี่ยนชื่อไงวะ เอ้า
ไม่ได้วะไอ้เปลี่ยนชื่อเนี่ยต้องให้บูกดโอ้
จำรูปลักษณ์ไป
เดี๋ยวกูกดให้อาร์มึงเป็นตัวนี้ลบไป เฮ้ยมันมีตัวอื่นๆอีกว่ะ
เออ แล้วใครจะไปเลือกคนธรรมดาวะในเมื่อเราสามารถเป็นตัวประหลาดได้
เออ
ไปบูกูเป็นนกเหมือนเดิม เซตเหมือนเดิมเลยเห็นชื่อกูเป็นน้อยนิด
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยน้อยนิดน้อยนิด
อ่าโอเคเฮ้ย
เห็ดพ่อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยไอ้บู
มึงกดเฮดทำไมเออ
เอ้ย จะเสร็จไหมนี่วันนี้
ไป
<laughs>
อ้าวไปยาวเลยไป
เอ้ย
อ้าวหลุดเลยอะไรเนี่ย
เลยยาวเลย เอ้ ย ไอ้บูอ่ะชอบกดอะไรไม่รู้แม่
เอาจริง
แล้ว
ง
เอาจริง
มันเด้งไปสาม
เออ
มึงเลิกกด
เอาจริง
ESC สักท
ไม่เอาเอาจริงถ้า
ี
test ตัวเลือกตัวละครไม่ต้องก็ได้นะเข้าไป test ก่อนนะ
เออไม่ต้องก็ได้เรากดไปเลยเอากดไปเลยเอาบัวกดไปเลย
ไปกดเลยกดเลย
กดไปเลยกดไปเลย
เอาไม่เลือกอ่ะมันจะได้สนุกสนุกไง
ไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะถ้างั้นเลือกแต่ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อก็ได้จำรูปลักษณ์
ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเอาเปลี่ยนตัวเอาเป็น
เออไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ player 01
เขียนไปเลยใช่ไหม
ไม่งั้นกว่าจะพิมพ์กว่าจะออกกว่าจะอะไรเรียบร้อยสี่ทุ่ม
เออไอ้บู
อ่าอ่ามึงอะกดอยู่คนเดียวนะเป็นตัวไหนนะ
อ่ะกู
นก
หิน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 
เอา
จะได้ไม่งงอ่ะ
เออเหลืองงกันเอง
มึงอะชอบกดให้มั่ว
อ่ะมึงเป็นตัวไหนอ่ะ
กูเป็นตัวเดิม นกพิราบน่ารัก แล้วดูมันเปลี่ยนชื่อกูว่าแล้วเป็นไงเนี่ยแล้วไม่ให้กูกด
หวดแน่เลยนะ ว่าเลย
ESC
อ่า เออเอาชื่อมึงสะกดยังไงนะ
เฮ้ยเอ้ย
แล้วกูจะพิมพ์นะอ่าพิมพ์ไปเลย
นานิดไป
ไป เอาบังบู
เป็นคนแบบนี้อ่ะ
บังบูเป็นอันนี้แหละคุณยายเนี่ย
ก็หาว่ากู
อ๋ออันนี้ต้องเป็นลุง
เป็นคุณยายทำไมในเมื่อเราเป็นคนแก่ได้
อ๋อต้องเป็นลุงบุญยืน
แล้วอาชีพคนแก่ด้วยดิบู
อุ้ยไอ้โลเพเกิน
<laughs> ลองอ่านอาชีพก่อนนะ
อุ้ยได้นะอย่างนั้นมันเลยนะ
เออลองอ่านอาชีพก่อนอาชีพแต่ละคนทำ
เรา เราเน้น
อ่า
อะไรได้
นี่ไงอินโลไงเราเน้นอินโล
อ่าอ่า ไปไป เดี๋ยวค่อยมึงอาทีเนี้ยมึงเลิกกดอะไรมั่วซั่ว
ไม่ได้กดอะไรมั่วซั่วเลยอย่าเพิ่งกดนะ
เขาถามว่ากูจะได้ดูไหม
<laughs> โอเคเรามาอ่านทีละอาชีพก่อนมาเดี๋ยวไปอธิบายให้
อ่ะทีอาชีพอาชีพแรกนักสะสม
อ่ะนักสะสม
น่าสมซื้อของให้หมดทุกสิ่งใช้คูปองเพื่อรับส่วนลดอ๋อมันจะมีคูปองส่วนลด
ตอนโตทั่วเมืองอ๋อมันเป็น
อันนี้มนุษย์บ้า
มนุษย์บ้างาน
มนุษย์บ้างาน
งานไต่เต้าในองค์กรรับโบนัส คอมโบเมื่อทำงานติดต่อกันโอ้
อันเนี้ยนักผจญภัย
อันนี้นักผจญภัยการผจญภัยอยู่รอคุณอยู่รับไอเทมที่ไม่เหมือนใครทำ
อุ้ย มันมี item ใหม่มี item ด้วยเหรอ
quest เสร็จสิ้นอ๋อ รับ
ระดับอาวุโสอันนี้
ระดับอาวุโสออกไปจากสนามหญ้าฉันเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ค่อยๆระวังแข้งขาบ่นไปพลางๆแล้วค่อยใช้
ออกเดินทางได้เฉย เฮ้ยอันนี้การทดลองคนหลักลอย
รับเงินบำนาญเฮ้ย คนหลักลอยแค่แวะมาเดี๋ยวเดียวทำแต่ละงานแค่
เฮ้ยเช็คบำนาญ
2-3 ครั้งแล้วก็ move on
เฮ้ย
ฮะ
สายแบบสายเปลี่ยนงานบ่อย
สวัสดิการยังคงอยู่
ลองนี่หน่อยดิ
ระหว่างรอบเฮ้ย
เอ้ยมีคนเป็นคนบ้างานเนอะ
เอ้าเลือกไปแล้ว
งั้นผมจะไป
นัดเอาอะไร
นักผจญภัย
เฮ้ยนักผจญภัย
เอ้ยหรือจะนักสะสมดีซื้อให้หมด
นักผจญภัยนักสะสมเอาอะไรก็ได้เอาเลยห้ามเหมือนกันนะห
โอเค
แต่
้า
รับ
ถ้าเหมือน
มเหมือนกัน
item ไม่เหมือนใคร
กันเราก็ได้รู้ว่าแต่ละอาชีพ
ห้ามเหมือนกันห้ามเหมือนกันโอเคนักผจญภัยไอ้บัวเอาอะไร
นี่ไง
บางบัวเอาคนแก่บางบัวต้องเอา
อ่ะ ถ้ามันกูคนสุดท้ายมึงเลือกก่อนเลยแต่
มนุษย์
อ้าวแล้วมึงก็เป็น
กูอยากเลือกอันแรกอยู่
ไหนไหน
คนแก่แล้วกูจะเป็นนักสะสม
อ่ะกูว่าละ
บังคับเล่นบังคับเล่น
ครับเรียกคนแก่ลองลองหน่อยคนแก่
คนแก่ไปบูไม่ห้ามเลือก3 อันหน้าไม่เอาแล้วเหลือ2อันอ่ะ
<laughs> โดนปิดกล่อง
ทำไมกูต้องเป็นคนแก่วะ
อินโลบางบัว
มี2อันอ่ะมีหลังสุดกับคนแก่
อินโลอินโลอันหลังสุดนั้น
มันมึงต้องเลือกด้วยเหรอวะตัวละครมันก็ใช่
<laughs>
ตัวละครมันใช่ขนาดนั้นอ่ะ อะไรคนแรกซัสหญิง
อ๋อ โอเคแป้นพิมพ์ได้อยู่แต่ว่ามันจะช้าหน่อย
อ่าเล่นยังไง
ไม่ช้าหรอก
เรา
อันนี้
เอาจริงถ้า
ต้องทำอะไร
คืออะไร
กดเป็นอะแป้งพิมพ์ไวมาก
โอเค
อ่ะลองดู
เดี๋ยวขยับ
อันนี้เราจะ
เออเอาจริงมันก็
ออกนอกจอก่อนนะ
ไปลอง
อ่
ไม่ได้
สมัครงานก่อนอะ
มันก็ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้น
าก็ลองไป
สำนักจัดหางาน
Academy สำนักงานจัดหางานโอ้มันก็เหมือนเดิมนี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
คล้ายๆเดิมแต่ว่าระบบแบบ
แต่มันจะมี quest ป่ะใช่ป่ะ
การชนะอะไรสักอย่าง
โอ้ช้ามากเลยอะ